เราก็จะชวนคุณผู้ชมถอดนัยยะปรากฏการณ์กันต่อนะคะ ว่าเราจะเคลื่อนไหวทางการเมืองกันอย่างสร้างสรรค์กันได้อย่างไร วันนี้พูดคุยกับนักกิจกรรมทางการเมืองที่เคลื่อนไหวประเด็นนี้มาโดยตลอดนะคะ คุณสมบัติบุญงามอนงค์หรือว่าพี่หนูหริ่งนะคะ จะมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการวันนี้ค่ะ พี่หนูหริ่งสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะเราเห็นการเคลื่อนไหวนะคะ ซึ่งคุณพิธาเองก็พูดมาตลอดว่าอยากจะให้มีการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์หรือแม้ล่าสุดอย่างกรณีของน้องแสนดีคุณชัชชาติเองก็มาย้ำว่าการแสดงออกทางการเมืองควรจะสร้างสรรค์อย่างเงี้ยค่ะ พี่หนูหริ่งมองว่าการเคลื่อนไหวอย่างสร้างสรรค์เนี่ยมันควรจะเป็นยังไงคะ
โอเค ก็อยู่บนหลักสองประการนะครับ อันดับแรกก็คือว่า ประชาชนเนี่ยมีสิทธิในการที่จะแสดงออก ทางการเมืองนะครับ เป็นสิทธิพื้นฐานนะครับ แล้วผมคิดว่าการแสดงออกทางการเมืองเนี่ยเป็น เป็นเหมือนเป็นหน้าที่หนึ่ง นะครับ ในการที่เราจะช่วยกันดูแลสังคมหากมันมีอะไรที่เรารู้สึกว่า มันไม่เป็นไปตามที่มันควรจะเป็นอ่ะดังนั้นวัฒนธรรมการ แสดงความคิดเห็นหรือวัฒนธรรมการวิจารณ์เนี่ยมันก็ ต้องมีอ่ะต้องถูกสร้างขึ้นทีนี้ไอ้คำว่าสร้างสรรค์เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการตีความนะครับ
ค่ะ
แต่ผมคิดว่ากรอบสำคัญก็คือว่ามันไม่ไปละเมิดกฎหมาย นะครับ
ค่ะ
มันไม่ไปไปละเมิดกฎหมาย หรือสองเนี่ยมันมี วิธีการที่มัน มันไม่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่ามันเลยเส้น
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเทาๆนะครับ
อืม
มันจะมันจะเกยๆกันนิดหน่อย ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะ แตะไปถึงเส้นพอดีหรือรับเส้นไปหน่อยนึงแล้วก็ส่งสัญญาณกลับมา จะสังเกตว่า หลายหลายครั้งเนี่ยหรือแม้แต่กรณีคุณแสนดีเนี่ยนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นมาปุ๊บแบบพอสังคมรู้สึกว่ามันเลยเส้นปุ๊บอะก็เขาก็จะทักว่าเอออันนี้เลยเส้นนะ
ค่ะ
หรือแม้แต่ทางสวที่ ที่ออกมา วิจารณ์คนที่ไปรณรงค์เรื่องธุรกิจสวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เมื่อผู้ที่คนที่ถูก ถูก ได้รับผลกระทบอ่ะ เขารู้สึกว่ามัน เขา เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมอ่ะ แล้วเมื่อเขาแตะมาว่าตรงจุดเนี้ยเขารู้สึกว่าเลยเส้นอ่ะมันก็จะถูกคำถามนี้ก็จะถูกส่งกลับไปที่ไปถึงผู้ผู้กระทำ นะครับหรือผู้สื่อสารดังนั้นเนี่ยมันก็เราก็จะเห็นว่าเออมันมีมันมีเส้นตรงนี้นะแล้วก็อภิปรายกันว่าเส้นตรงเนี้ย
อืม
มันเลยเส้นหรือไม่เลยเส้นมันเป็นเรื่องที่ทำได้หรือทำไม่ได้มันเป็นเรื่องที่สร้างสรรค์หรือไม่สร้างสรรค์
ค่ะ
หรือมันมีทางเลือกอื่นไหมหรือมันเป็นสิทธิ์ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นเรื่องการอภิปรายครับของของสังคมนะครับ
คือพอพี่หนูหริ่งพูดถึงว่ามันเลยเส้นหรือไม่เนี่ยนะคะน่าสนใจมากโดยเฉพาะประเด็นแฮชแท็กธุรกิจสวคือพูดกันเยอะว่าการเคลื่อนไหวแบบนี้เนี่ยสร้างสรรค์ไหมคือด้านหนึ่งก็มองว่าเป็น social sanction แต่อีกด้านหนึ่งมันเป็นเส้นบางๆของการข่มขู่ล่าแม่มดตรงนี้เนี่ยมันมันมีเส้นแบ่งอะไรยังไงในมุมมองของพี่หนูหริ่งคะ
โอเคคือผู้กระทำเนี่ยจะต้องเป็นการกระทำที่เป็นการละเมิดก่อน
ค่ะ
หมายความว่าคุณจะตอบโต้จะมันเป็นเป็น reaction น่ะ ดังนั้นเนี่ยมันต้องให้ชัดก่อนว่า
อืม
เวลาสมมติคุณจะคุณจะตอบโต้ต่อ บริษัททุนบริษัทที่เรามีการละเมิดเรื่องสิ่งแวดล้อมหรือละเมิดเรื่องสิทธิเด็กหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแรงงานเด็กมันจะมีเคสลักษณะนี้นะบริษัทดังที่ทำรองเท้าแล้วก็ไปใช้แรงงานเด็กในในเวียดนามอย่างเงี้ย
ค่ะ
ดังนั้นเวลาเรื่องแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บแบบ ไอ้การที่ประชาชนเนี่ยเขาใช้ เขาใช้สิทธิ์เรื่องอธิปไตยประชาธิปไตยในในมิติทางเศรษฐกิจอ่ะ คือเขาก็เห็นว่าเงินที่เขาไปซื้อจับจ่ายใช้สอยอะไรพวกเนี้ยหากหากมันไม่ไปสนับสนุน กลุ่มทุน หรือกลุ่มคณะบุคคลที่ กระทำตน เป็นก่อปัญหาให้กับสังคมหรือสิ่งแวดล้อมหรือหรือแม้แต่ในทางการเมืองในกรณีเรื่องธุรกิจสวเนี่ยคือผมคิดว่าเขามีสิทธิ์จะ ที่จะตัดสินใจว่าเงินในกระเป๋าเขาเนี่ยเขาจะ เขาจะใช้ หรือไปสนับสนุน ธุรกิจกลุ่มไหนนะแล้วผมคิดว่านี่เป็น
ค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งของระบบประชาธิปไตยนะ
อืม
ทำได้นะผมผมคิดว่าในส่วนนี้ทำได้เพียงแต่ว่าพอมันมันมีเส้นผมผมคิดว่าผมคิดว่าการการการ social sanction แบบนี้มันเป็นเรื่องที่ผมเรียกประเทศไอ้สังคมเนี่ยมันมันอภิปรายไปไปไกลนะแต่ว่าในต่างประเทศมันมันเป็นเรื่อง basic มากๆเลย
ค่ะ
นะครับแต่ว่าในสังคมไทยเนี่ยมันจะมีอย่างกรณีเนี่ยมันจะมีกรณีเรื่องไปถึงเรื่องเขาเรียกอะไรนะ
กระทบคนในครอบ
คนที่ไม่ใช่เป็นผู้กระทำโดยตรง
ค่ะกระทบคนในครอบครัวอ่ะ
อย่างเช่นเครือญาติ
ค่ะ
อ่าอย่างเช่นเครือญาติอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ ผมคิดว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเส้นที่ต้องอภิปราย ว่าเครือญาติเนี่ย มันจะหมายถึงการมันมันมันหมายว่าการ sanction เนี่ยไปถึงจุดนั้นได้หรือเปล่า
ค่ะอืม
ครับซึ่งซึ่งมันต้องอภิปรายครับเรื่องอย่างนี้อภิปราย
อาจ
แล้วก็ต้องดูเป็นกรณีกรณีไปเช่นการกระทำการกระทำดังกล่าวคืออะไรครับ
อืม
การการกระทำดังกล่าวนี่คืออะไร อย่างเช่นก็บอกว่าเนี่ยคนคนนี้เป็นญาติกับคนคนนี้คนคนนี้เป็นญาติกับคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วคนคนนี้ทำธุรกิจอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เนี่ย
อ่า
นี่สังคมมันก็อภิปรายกันแม้แม้แต่คนที่ทำรณรงค์ก็ต้องอภิปรายกันเองนะครับว่า มันมันเป็นเรื่องที่เกินเลยหรือไม่อะไรเงี้ย
คือ
สมมติคนมันนามสกุลเดียวกันเนี่ยไม่ชอบคนนามสกุลนี้ไม่ชอบคนนี้เพราะว่านามสกุลนี้แต่ว่าโอ้โหนามสกุลเดียวกันมันเยอะแยะไปหมดแล้วความคิดทางการเมืองก็อาจจะแตกต่างกันมาก
ค่ะ ค่ะพี่ดูลิงมอง
แล้วต่อให้เป็น เป็นเป็นพ่อลูกกันก็มันก็มีคำถามนะครับว่า ลูกต้องแบกรับ การกระทำของพ่อด้วยหรือเปล่า
อืม
ครับ
ค่ะก็อาจจะเป็นประเด็นที่ต้องอภิปรายกันต่ออย่างที่บอกไปเนี่ยนะคะแต่ในมุมมองของพี่หนูหริ่งอย่างเรื่องนวัตกรรมหนึ่งอาจจะเป็นการเคลื่อนสังคมไหมที่ทางด้อมส้มเองบอกว่าอาจจะมีการเตรียมแล้วนะคะเตรียมเรื่องของการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการตรวจสอบทรัพย์สินสวด้วยไม่ว่าผลการโหวตจะเป็นอย่างไรก็ตามพี่หนูหริ่งมองว่าประเด็นนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นการยกระดับไหมในในทางการเมืองสร้างสรรค์นะคะ
เอาเขาเป็นบุคคลทางการเมืองครับเขาก็ต้องเปิดเผยข้อมูลทรัพย์สินนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ยิ่งเขามีอำนาจนะฮะกินภาษีประชาชนผมเชื่อเรื่องนี้เบสิกมากๆ
อืม
ไม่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 สงสัยเลยฮะว่าเป็นเป็นเรื่องที่ที่ที่ดีและสร้างสรรค์ฮะ
ค่ะ แล้วถ้าอย่างในต่างประเทศล่ะคะพี่หนูหลิ่งมันมีวิธีการยังไงบ้างอะคะที่จะแสดงออกทางการเมืองสร้างสรรค์แบบนี้พอจะยกตัวอย่างหรือว่าเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ผมไม่รู้ว่าต่างประเทศทำยังไงในกรณีลักษณะนี้นะ
อื ม
ก็อย่างเช่นกรณีทรัมป์ใช่ไหมครับอย่างเช่นกรณีตอนที่เขาประท้วงเรื่องทรัมป์เรื่องอะไรอ่ะเขาก็
ค่ะ
ทรัมป์นี่เขามีธุรกิจเยอะใช่ไหมครับคนก็
ค่ะ
พุ่งไปที่ธุรกิจที่ทรัมป์ไปมีส่วนร่วมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผลจะได้ผลมากน้อยเพียงใดก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
ค่ะ อืม แล้วถ้าในประเทศไทยตอนนี้ล่ะคะพี่หนูหลิงมองเนี่ยคือเหมือนเป็นนักกิจกรรมที่อยู่ในแวดวงการเมืองมาตลอดต่อเนื่องเลยนะคะพี่หนูหลิงเห็นพัฒนาการของการเคลื่อนไหวทางการเมืองของของประชาชนในประเทศไทยเป็นยังไงบ้างคะ
คือต้องยอมรับว่า ตัวโซเชียลมีเดียเนี่ยมีพื้นที่สำคัญและมันทำให้ประชาชนเนี่ย ช่วยกันในการตรวจสอบได้
ค่ะ
นะครับการตรวจสอบเนี่ยมันเป็นกฎการตรวจสอบผู้มีอำนาจเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่ง ของของการของของระบบประชาธิปไตยอ่ะเพราะว่าคนคนใช้อำนาจของประชาชนไปมีอำนาจถูกไหมแล้วเขาก็ใช้อำนาจนั้นเนี่ย สามารถไปแสวงผลประโยชน์ได้หรือไปการกระทำที่มันไม่ถูกต้องได้ดังนั้นคนที่อยู่ในอำนาจมันเป็นเรื่องธรรมดามากเลยที่ต้องถูกตรวจสอบ
อืม
นะครับเป็นธรรมดามากๆแล้วโซเชียลมีเดียเนี่ยมันช่วยทำให้คนมันร่วมกันได้ข้อมูลหรือตั้งข้อสังเกตหรือเอาหลักกฎหมายอะไรที่มาแบ่งปันกัน
ค่ะ
แล้วก็มาพอมันค้นพบประเด็นปุ๊บมันก็มาเผยแพร่กันทำให้เกิดการรับรู้งั้นยุคสมัยนี้มันมันอยู่ภายใต้แบบเหมือนตาสับปะรดนะครับ
ค่ะอืม
งั้นคนที่เข้าสู่การเมืองเนี่ยมันก็จะถูกตรวจสอบกันแบบในทุกมิติเมื่อก่อนนี้อาจจะเป็นฝ่ายฝ่ายการเมืองด้วยกันฝ่ายตรงข้ามที่วิพากษ์วิจารณ์ตรวจสอบใช่ไหมครับ หรือสื่อมวลชนอะไรเงี้ยมาถึงตอนนี้ก็มาถึงยุคของโซเชียลแล้วอ่ะโซเชียลก็
ค่ะ
ทะลุปุโปกพอสมควรนะไปถึงเรื่องพฤติกรรมส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ครับ
ก็เป็นพัฒนาการที่เราเห็นว่าภาคประชาชนมีบทบาทมากขึ้นเหมือนกันนะคะในการเข้ามาตรวจสอบเรื่องของการเมืองด้วยอยากให้พี่หนูหลิ่งฝากถึงวันโหวตนายกรัฐมนตรีพรุ่งนี้หน่อยทุกฝ่ายเลยค่ะพี่หนูหลิ่งทั้งประชาชนสวนักการเมืองเนี่ยค่ะควรจะมีหน้าที่กันยังไงดีคะถึงจะไม่ให้ประเทศเรานำไปสู่ความรุนแรงนะคะ
คือวันนี้ผมเขียนบทความไปแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าสวบางท่านนะครับที่ไปโหวตไม่เห็นชอบเนี่ย ได้กระทำการสิ่งที่เกินกว่าที่รัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนด นะครับดังนั้นเนี่ย คือสวเนี่ยเขาไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเขามาจากการสรรหาของคสชนะครับซึ่งคสชเนี่ยหมดสภาพไปแล้วนะครับและปัจจุบันเนี่ยประเทศเนี่ยปกครองในระบบประชาธิปไตยแล้วดังนั้นเนี่ย เขาไม่ได้มีอำนาจเหมือนกับในยุคคสช และ ไอ้คำถามพ่วงท้ายที่ให้สิทธิสวเนี่ยมาโหวตโหวตเลือกนายกเนี่ยเป็นการโหวตเพื่อสแตมป์เท่านั้นเองรับรอง นะครับว่าถ้าคุณสมบัติมันถูกส่งมาจาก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 สภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องคุณสมบัติที่ผิดกฎหมายเนี่ยนะครับที่ไม่มีที่ได้เป็นคุณสมบัติต้องห้ามเนี่ยสวเนี่ยจะต้องสแตมป์ไปฮะเหมือนกับที่สวเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์และเคยกระทำเมื่อปีหกสอง
ค่ะ
ที่เมื่อสภาผู้แทนเนี่ยเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เนี่ยเสนอขึ้นมาดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าสวควรจะควรจะสแตมป์นะครับและผมเสนอว่าวันที่สิบสามที่ผ่านมาเราพบว่ามีสวจำนวนหนึ่งเนี่ยได้ทำกระทำสิ่งที่มันโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อระบบประชาธิปไตยผมเสนอว่าให้สภาผู้แทนราษฎรหรือประธานรัฐสภาเนี่ยส่งเรื่องการกระทำดังกล่าวของสวเนี่ยไปให้ศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ดูว่าดูว่าการการกระทำของสวเนี่ยที่ได้ฉันทามติมาจาก ไอ้ตัวคำถามพ่วงท้ายเนี่ยนะครับในการลงประชามติเนี่ยกับไอ้รัฐธรรมนูญมาตราสามเนี่ยมัน มันมันขัดแย้งกันได้หรือเปล่าแล้วถ้ามันขัดแย้งกันเนี่ยเราจะยึดเราจะยึดมาตราสามในรัฐธรรมนูญหรือว่าจะยึดไอ้ไอ้คำถามพวกพ่วงท้ายเนี่ยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าสวมีการการกระทำสิ่งที่เกินกว่าอำนาจที่ตนเองมีฮะ
อืม ค่ะ
กับ
ค่ะ มีอะไรอยากจะฝากถึงประชาชนสักนิดนึงไหมคะ ถ้าเกิดว่ามีสถานการณ์ของการลงถนนค่ะ
ประชาชนข้อผม คือประชาชนเนี่ยเขาไปจริงๆเขาควรจะจบแล้วนะเพราะว่าเขาไป เขาไปใช้สิทธิ์แล้วเขาเลือกแล้วว่าใครจะจะมาเป็นผู้แทนของเขาในการบริหารประเทศหรือบริหารก็ไปทำงานในนิติบัญญัตินะครับแต่ว่าในเมื่อสวเนี่ยออกมาเป็นอุปสรรคขวางขวางคลองอยู่เนี่ยนะครับผมสิ่งที่ผมที่ส่งสัญญาณคือว่าขอให้ประชาชนเนี่ยออกมาแสดงตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยไม่ใช่สวเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับถ้าให้พื้นที่ผมพูดตรงๆก็คือวันที่ยี่สิบสาม
อืม
วันวันที่สามเนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยผมขอเชิญชวนนะใส่รองเท้าผ้าใบแล้วก็มาพบกับผมได้ที่ที่กิจกรรมที่จะประกาศสถานที่ในเวลาดังกล่าวครับ
ค่ะ ยืนยันนะคะว่าเป็นการชุมนุมที่สร้างสรรค์ใช่ไหมคะพี่หนูหริ่งคะ
แน่นอนเลยเดี๋ยวผมจะไปเจรจากับคฟเลยครับ
ค่ะ
นะครับว่าถ้าถ้าคฟเดินมาเก้าหนึ่งผมจะถอยให้สองเก้า
น่ะค่ะ ช่วงนี้ขอบคุณพี่หนูหริ่งมากนะคะ
อ่าไม่ไม่มีปัญหา
ค่ะ อ่ะเราเห็นทวิตเตอร์แล้วล่ะค่ะ พี่หนูหริ่งก็โพสต์รองเท้าไว้ด้วยนะคะ ที่เชิญชวนมา วันนี้ขอบคุณพี่หนูหริ่งมากนะคะ
ใช่
ที่มาช่วยวิเคราะห์การเมืองกับเรานะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ